สวัสดีครับทุกคนพบกับพี่ปุ้ยนะครับ Peter GBS ที่ Channel Peter GBS นะครับสำหรับคลิปนี้พี่มีคำถามหลังไมค์มาค่อนข้างเยอะในเรื่องของเราฝึกกีตาร์แล้วเนี่ยนะครับเริ่มจับคอร์ดได้แล้ว ทีนี้พอเราจะมาร้องเป็นเพลงอะ ร้องไม่ตรงจังหวะ หรือเล่นแล้วสะดุดเกิดจากอะไร คลิปนี้มีคำตอบนะครับ ก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีแบบนี้สาระแบบนี้ใน Channel ของพี่ก็ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อตัวของน้องเองจะได้ไม่พลาด คลิป ที่พี่ปุ้ยจะทำออกมาสอนใน Channel เรื่อยๆนะครับ โอเค พร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ ครับผมตัวอย่างนี้นะครับ พี่ยกตัวอย่างเพลงเงือกทองมานิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะได้มาอธิบาย ว่าทำไมเราถึงเล่นแล้วไม่ตรงจังหวะนะครับ ประเด็นแรกคือน้องๆบางคนมือใหม่นะครับ ไม่รู้จักคำว่า tempo หรือ beat นะครับพี่ปุ้ยจะเขียน คำนี้ก่อนนะครับ TEMPO นะครับ ก็คือมันก็คือจังหวะความเร็วนั่นเองนะครับ ตัวเนี้ยทุกเพลงมันจะมีจังหวะความเร็ว สมมติว่าเพลงเงือกทอง 1,000 กิโลเนี่ยไปเลยละกทม มีตำนาน ดังนั้นทุกเพลงมันมี beat หมด Happy Birthday to you ไอ้ตรงติ๊กตอกตอกตอกติ๊กที่พี่ปุ้ยเคยพาน้องๆฝึกที่เขาเรียกว่าจังหวะกับ metronome นั่นแหละไอ้นี้แหละคือเขาเรียกว่าความเร็วของเพลงนะครับ ความเร็วของเพลงก็จะมีหน่วยของมันนะเช่นความเร็ว 60หน่วยมันก็จะเป็นBPM นะครับ ครับผมไอตัว tempo เนี่ยมันจะมีความเร็วหน่วยเป็น BPM นะครับ หรือ beat per minute นั่นเองนะครับ ก็คือครั้งต่อนาที ถ้าสมมติว่าพี่เปิดตัว metronome ขึ้นมาแล้วพี่บอกว่าความเร็วมัน 60 ครั้ง ต่อนาทีนะครับ ลองกด play ดู เห็นไหมครับ มันก็จะ 1 วิ เคาะ 1 ครั้งนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้ายิ่งเราเพิ่มตัวเลขนี้ไปเรื่อยๆ ความเร็วก็จะเพิ่มขึ้น เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็น tempo นะครับ อันนี้น้องๆพอรู้จักพื้นฐาน tempo แล้ว ต่อมาครับ ความรู้ต่อมาที่เราจะรู้ก็คือในเรื่องของห้องเพลงครับ ครับผม ตัวห้องเพลงคืออะไรครับ ห้องเพลงก็คือไอ้ตัวเครื่องหมายที่มันเป็น เครื่องหมายทับ เครื่องหมาย slash อย่างนี้นะครับ เราก็จะแบ่งไปเรื่อยๆ อันนี้ก็คือ 1 ห้อง ห้อง A ห้อง B ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเรามาดูในตัวอย่างเพลงก็จะเห็นว่าข้างบนเห็นไหมครับเขาจะมีการขีดแบ่งห้อง ทีนี้แหละ อันนี้คือห้องเพลงนะครับ ในหนึ่งห้องเพลงก็จะมีการนับจังหวะไปตามความเร็ว อย่างเช่น บางเพลงเราจะนับ 4 ซึ่งเป็นที่นิยมนะครับ ถ้าเราไปดูตามหลักดนตรีสากลจริงๆเขาจะเขียนว่าจังหวะนี้ 4/4 อย่างเงี้ย หมายความว่าให้เรานับ 4 1 2 3 4 แล้วก็เปลี่ยนห้อง อย่างเช่นถ้าเป็นตัวอย่างเพลงนี้ พี่ปุ้ยเล่น intro มันก็จะกลายเป็นคอร์ด F ดีด 4 ครั้งตาม tempo metronome เห็นไหมครับ แถวบนก็คือดีด 1 2 3 4 แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นคอร์ด G 1 2 3 4 เปลี่ยนเป็น E minor 1 2 3 4 เปลี่ยนเป็น A minor เห็นไหมครับ อันนี้คือวิธีการที่เราดูห้องเพลง ทีนี้มาถึงปัญหา ถ้าเราเจออย่างเงี้ย ทุกคนจะเล่นตรงหมดนะครับ แต่ถ้าพอมาเป็นเพลงแล้วนะครับ เราจะมีวิธีการยังไงนะครับ วิธีการแรกพี่ปุ้ยจะลองเล่นแล้วก็ฟังเพลงต้นฉบับก่อน หรือถ้าเราสามารถนำมาเขียนได้ อย่างเช่น 1,000 กิโลพี่ปุ้ยนับลง 3 4 มอ มีตำนาน1 2 3 เรื่องหนึ่ง ทีนี้เพื่อความเข้าใจของเรานะครับ พี่ปุ้ยก็จะเขียนเครื่องหมายตรงนี้ คือพี่ปุ้ยแบ่งห้อง พี่ปุ้ยก็จะรู้ว่าจังหวะเนี้ยนะครับคอร์ด F เราเล่น 4 จังหวะแสดงหนึ่งห้องเราเล่น 4 จังหวะเห็นไหมครับ 4 จังหวะ 4 จังหวะไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ ถ้าเรามาเขียนอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ย เราจะรู้ว่ามันดีดยังไง แล้วทีนี้มาถึงวิธีขั้นตอนการฝึกครับ ขั้นตอนการฝึกเราจะมีวิธีการฝึกยังไงว่า เรารู้จักห้องเพลง เรารู้จักความเร็วแล้ว เราจะมีวิธีการฝึกยังไงนะครับ วิธีการฝึกพี่ปุ้ยก็จะเริ่มเอาจับคู่ สมมุติว่าตอนแรกมันมีคอร์ดนี้ คู่กับคอร์ดนี้ ดังนั้นสิ่งที่น้องๆจะต้องทำครับ คือน้องๆจะต้องฝึกคอร์ด F ไปกับคอร์ด G พี่ให้เป็นคู่ที่1นะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ปัญหามันจะอยู่ที่ตรงนี้ คือถ้าเราเปลี่ยนคอร์ด F กับคอร์ด G ไม่ทัน มันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเกิดอาการ lagging แบบนี้ 1,000 กิโล จากกทม มีตำนานขานล อง ใครเป็นอาการนี้อยู่ <laughs> คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ เพราะว่าใหม่ๆมือใหม่จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเรายังฝืนฝึกอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆด้วยความที่เราคิดว่า เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเองเดี๋ยวมันก็จะเร็วขึ้นเองเดี๋ยวมันก็จะเล่นได้ขึ้นเอง ถามว่าได้ไหมอาจจะได้แต่ใช้เวลานาน เพราะฉะนั้นเราจะต้องแยกคอร์ดออกมาฝึกเป็นแบบนี้ก่อนถ้าเราเปลี่ยน F เป็น G คล่อง 1 2 3 4 ไป F มา G ถ้าเราเปลี่ยนคอร์ดได้คล่องเมื่อไหร่ ต่อให้เพลงมันเร็วกว่านี้เราก็เปลี่ยนทัน เราจะได้ไม่มีปัญหากับต่อคอร์ดต่อคอร์ดนะครับเพราะการเล่นกีตาร์เป็นเพลงนั้นคือการต่อคอร์ดไปเรื่อยๆตามห้องเพลง ส่วน เสียงร้องเราค่อยมาใส่ทีหลัง เมื่อเราฝึกคอร์ดคล่องแล้วเราเล่นตามห้องเพลงถูกแล้ว ค่อยมาเพิ่มเสียงร้องเข้าไปทีหลัง อันนี้คือหลักการที่หลายคนไม่ได้ฝึกแบบนี้ก็เลยกลายเป็นว่าย่ำอยู่กับที่ กระตุกพอมากระตุกช่วง G กับ F F กับ G อย่างเงี้ย ก็เลยกระตุกไปด้วยทีนี้มิหนำซ้ำ พอมาเจอคู่ G กับ E minor ก็ยังกระตุกอีก G เปลี่ยนมา E minor เห็นไหมครับ ถ้าเราเป็นอย่างนั้นเราก็เลยต้องมาแก้ไขโดยการสมมุติว่าพี่จะเล่นเพลงนี้ คอร์ดต่อมาพี่เห็นแล้วว่า G มันต่อ E minor พี่ก็เอาคู่นี้มาฝึกอีก โทษที อาจจะเป็น E minor ไป G ก็ได้หรือ G กับ E minor เหมือนกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องฝึกไปฝึกมา เห็นไหมอันนี้คือน้องๆจะได้เห็นภาพ เห็นไหมครับอันนี้พี่ให้เป็นคู่2เห็นไหม เราก็จะได้จับแบบนี้ไปเรื่อยๆต่อมาคู่3ให้ทาย ตัวไหน มันก็คือ E minor กับ A minor เห็นไหมครับ เนี่ยให้เราเอานี้มาเขียนเรื่อยๆ คู่3อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้แล้วเราเปลี่ยนทุกคอร์ดต่อคอร์ดคล่องแล้ว เราค่อยมาฝึกเป็นห้อง ทีนี้การฝึกเป็นห้องเราก็เริ่มนับสมมติว่า F ก่อน 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4เห็นไหมครับมันจะวนไปเรื่อยๆ 1 2 3 4 E minor 1 2 3 4 A minor เห็นไหมครับพอเราฝึกอย่างนี้คล่องแล้วทั้งเพลงทีนี้เราค่อยมาเล่นกับ tempo วิธีการเล่นกับ tempo ก็ง่ายๆเราก็เปิด tempo ขึ้นมาก่อนสมมุติว่าวันนี้เราฝึกที่ความเร็ว68เห็นไหมครับแล้วก็ หลักการและคำเตือนคือให้เราโฟกัสไปกับจังหวะการเคาะ เท่านั้น ต่อให้เราอยากเล่นเร็วอยากเล่นคล่องแค่ไหนเราก็ต้องอยู่กับจังหวะนะครับถ้าเราอยากเพิ่มเร็วเพิ่มความเร็วก็แค่เราเพิ่มตัวเลขนี้ขึ้นไป สมมติว่าเรารู้สึกว่าเราเปลี่ยนคล่องแล้วให้เราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยเพิ่มความเร็วขึ้น แล้วก็เกาะไปกับ tempo 2 3 4 ไหมครับ ถ้าเราฝึกอย่างเงี้ยสมมุติว่าเพลงนี้ ความเร็วที่แท้จริงของเพลง สมมุตินะครับเพราะว่าพี่ปุ้ยไม่ได้วัดความเร็วจริงของเพลง สมมุติว่าความเร็วที่แท้จริงของเพลงเท่ากับ100ถ้าวันนี้น้องๆเล่นได้ที่ความเร็ว70น้องๆก็จะได้รู้ว่า อ๋อเราต้องไต่บันไดขึ้นไปอีกกี่ขั้นเราถึงจะถึงความเร็ว100เห็นไหมครับมันจะทำให้เราวัดได้ว่าจริงๆอ่ะเราเล่นยังไงนะครับเราเล่นทันหรือเปล่า ให้นึกภาพเหมือนกับ มีภูเขาอยู่ลูกนึงแล้วมีธงอยู่ตรงนี้ เราก็คือคนที่กำลัง เดินขึ้น เห็นไหมครับ เดินขึ้นไปบนภูเขา สมมุติความเร็วที่ตรงนี้คือ100ตอนนี้เราวิ่งที่70 80ก็แสดงว่าอีก20มันจะถึงจุดหมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าวันนี้เราเริ่มเปลี่ยนคอร์ด F คอร์ด G บางคนอาจจะเริ่มที่60พรุ่งนี้เพิ่มเป็น65ตาม metronome เพิ่มเป็น70 75 80 90พอไปถึง100ปุ๊บเราจะรู้ว่าโอเคเราเล่นทันมาเลยเพลงนี้เราทันที่ความเร็วที่มันต้องการแล้ว เราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับไม่เช่นนั้นน้องๆก็จะหลงทางแล้วก็ ไม่รู้ว่าตอนนี้เราเล่นอยู่ตรงไหนเราต้องการความเร็วอีกเท่าไหร่ ก็คือมันไม่มีเป้าหมายนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการฝึกทุกอย่างอยากให้มีเป้าหมายแล้วก็ค่อยๆแก้ไปทีละเปลาะจับไปทีละคู่ ถ้าเราทำแบบนี้จนเป็นนิสัยนี่คือกระบวนการเรียนรู้ที่มันจะทำให้เราเล่นกีตาร์ได้ไว มีประสิทธิภาพแล้วก็กระบวนการทั้งหมดครบถ้วนในการฝึกเล่นแล้วก็ฝึกร้องเพลงด้วยตัวเอง จะช่วยให้เราเล่นตรงจังหวะ บางครั้งที่เราเล่นไม่ตรงจังหวะร้องเพลงค่อมร้องเพลงไม่ตรงคีย์เกิดจาก ครับผมหลายครั้งที่เวลาเราเล่นแล้วเรารู้สึกว่ามันเล่นไม่ได้ไม่ตรงจังหวะเพราะว่าอะไรครับเราพะวงหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นจับคอร์ดก็ยังไม่แม่นเปลี่ยนคอร์ดก็ยังไม่คล่อง ไหนจะพะวงกับเนื้อร้องอีกไหนจะพะวงกับจังหวะอีก มันก็เลยทำให้ 3-4 อย่างที่เราต้องคิดพร้อมกัน มันไม่ สอดคล้องมันไม่คล่องก็เลยสะดุดพอสะดุดแล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่พัฒนาก็เลยเบื่อ แก้ไขโดยการแก้ไปทีละเปราะ นะครับ ตัดไปทีละอย่างก่อนโอเคคอร์ดคล่องแล้วเราจะได้ไม่ต้องไม่นึกถึงเรื่องของการเปลี่ยนคอร์ดเพราะว่าเราจับคล่องแล้ว จังหวะเราลงตัวแล้วเห็นไหมครับเราได้คอร์ดเราได้จังหวะสุดท้ายแล้วเราไปโฟกัสแค่เนื้อร้อง นะครับยกตัวอย่างเห็นไหมวิธีการทำเพลงเขาจะให้นักร้องมาร้องหลังสุด มือกลองตีก่อนมือเบสเล่นอัดมือคีย์บอร์ดกีตาร์โซโล่เรียบร้อยนักร้องมาร้อง เหมือนกันถ้าเรานึกถึงสภาพความเป็นจริงของการทำเพลงหนึ่งเพลงขึ้นมาเราจะรู้กระบวนการฝึก เพราะฉะนั้นวันนี้ใครอยู่จุดไหน นะครับคอมเมนต์บอกพี่ปุ้ยด้วยใครอยู่จุดที่กำลังฝึกคอร์ดอยู่ใครอยู่จุดที่กำลังฝึกต่อคอร์ดใครอยู่จุดที่กำลังฝึกความเร็ว พิมพ์คอมเมนต์บอกกันหรือใครอยู่จุดที่กำลังร้อง นะครับแล้วเดี๋ยวใครมีปัญหาอะไรคอมเมนต์ถามข้างล่างเดี๋ยวพี่มาอธิบายให้ในคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะช่วยได้สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะฝึกยังไงเริ่มยังไง ให้การร้องเพลงมันตรงจังหวะตรงคีย์เล่นไปแล้วไม่สะดุดกลางเพลงนะครับวิธีแก้ปัญหามันมีอย่างนี้แต่มันมีขั้นตอน ลองเอาวิธีที่พี่ปุ้ยแนะนำไปฝึกใช้ดูนะครับ ให้มันเป็นระบบให้มันเป็นนิสัยเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆก็จะทำให้การเล่นกีตาร์ของเรามีระบบระเบียบมากขึ้นและทำให้การเล่นของเรานั้นเป็นธรรมชาติแล้วทำให้เราเล่นกีตาร์สุดท้ายมีความสุขในการเล่นกีตาร์ โอเคสำหรับคลิปนี้พี่ปุ้ยก็สาระมาฝากพอสมควรนะครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ถ้าใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยแล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่ ตอนหน้าเนาะว่าจะมีอะไรมาเสนอกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ต้องลาไปแล้วครับขอให้มีความสุขกับการเล่นกีตาร์ทุกวันครับสวัสดีครับ